โภค เห็นไหมคะ โอ้ วาเลนไทน์ candy ก็มี องุ่นลดราคาไหมองุ่นยังไม่ลดราคานะคะ ผลไม้ ดู คึกคักมากคึกคักมาก นี้สตรอเบอรี่ลดราคาอีกไหมฮะสตรอเบอรี่ไปทานไม่ได้ 1.95บลูเบอรี่ เราจะเอาบลูเบอรี่ดิ เรดเบอรี่ 2.5เดี๋ยวเราไปดูอันนั้นกันนะคะ gift idea ค่ะ gift idea อันนี้เป็นอะไรเอ่ยบลูเบอรี่ค่ะบลูเบอรี่ 3.99 คือพาวไหม 1.18 โอ้โหบลูเบอรี่บลูเบอรี่ on sale สตรอเบอรี่ไม่ on sale เปอร์บ็อก ใช่ไหมเปอร์บ็อกใช่ไหมเนี่ย18 ออนเอาบลูเบอรี่ค่ะวันนี้บลูเบอรี่ค่ะน่าทานมากได้บลูเบอรี่ค่ะวันนี้ทานผลไม้ท้องถิ่นกันค่ะวันนี้ยังอยู่ในช่วงวาเลนไทน์ดีนะคะได้บลูเบอรี่ค่ะเดี๋ยวสัก20เนาะมาดูสิผลไม้ตามเทศกาลตามท้องถิ่นค่ะสำหรับเทศกาลวาเลนไทน์อะไรดีเห็นไหมเราได้บลูเบอรี่แล้วเห็นไหมแต่ละแบรนด์ก็ไม่เท่ากันถ้าบลูเบอรี่อะไรเนี่ย2กล่อง$5อ๋ออันนี้2กล่อง$5เอานี้แหละเนาะโอเคแล้วเนาะไม่ชอบอันใหญ่มากหวานไหมลูกอันนี้ red raspberry red raspberry blackberry ค่ะ blackberry blackberry ก็เซลล์ blackberry สตรอเบอรี่ไม่เซลล์สตรอเบอรี่ไม่เซลล์เบอร์รี่บลูเบอรี่ ราสเบอร์รี่ขนมเยอะเลยผลไม้เยอะเลย กล้วยอีกไหมนะเอาเนาะ กล้วยไปไว้ทอดกล้วยทอดกล้วยทาน เอ เอายังไงดี แอปเปิ้ล ยังเข้าสู่ในช่วงเทศกาลวาเลนไทน์ องุ่นเม็ดโตๆเลย Seedless green grape นะคะ Seedless อันนี้ก็อะไรอีกเนี่ยอ๋ออันนี้ red อันนั้น green seedless เม็ดน้อยนะคะ นี่ซื้อของขวัญเป็นของขวัญวาเลนไทน์อ๋อนั่นช็อกโกแลตเพียบเลย Sweet on you